กรมโรงงานอุตสาหกรรมกระตุ้นผู้ประกอบการจดทะเบียนเครื่องจักรเพื่อนำมาแปลงเป็นทุนเสริมสภาพคล่องการประกอบธุรกิจคาดว่าหากจดทะเบียนเครื่องจักรทั่วประเทศครบทั้ง สิบ ล้านเครื่องก็จะนำไปจำนองกับสถาบันการเงินได้ถึง ห้าสิบ ล้านล้านบาท นายพสุโลหารชุนอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ประกอบการนำเครื่องจักร หนึ่งร้อยเจ็ด ประเภทเข้าจดทะเบียนกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม เจ็ดแสนเก้าหมื่น เครื่องหรือเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ หรือเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเครื่องจักรที่มีทั้งหมดทั่วประเทศ สิบ ล้านเครื่อง โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นำมาจดทะเบียนแล้วคิดเป็นมูลค่าที่สามารถนำไปจำนองกับสถาบันการเงินได้ถึง สามแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ดังนั้นหากโรงงานต่างๆทั่วประเทศนำเครื่องจักรไปจดทะเบียนครบทั้งหมด สิบ ล้านเครื่อง จะมีมูลค่าที่สามารถนำไปจำนองกับสถาบันการเงินได้สูงถึง ห้าสิบ ล้านล้านบาท
ก็อยากจะเรียนว่าการที่เอาเครื่องจักรมาจดทะเบียนนั้นเนี่ยเครื่องจักรก็สามารถไปเป็นสินทรัพย์และท่านก็เอาไปดึงเงินจากธนาคารมาได้และถ้าเอกชนภาคอุตสาหกรรมเห็นความสำคัญในเรื่องของการทะเบียนมาจดทะเบียนเครื่องจักรและมาจำนองก็คิดว่าคงจะมีผู้มาใช้บริการจดทะเบียนเครื่องจักรหรือจำนองเนี่ยได้เป็นมูลค่ามากขึ้นไปนะครับก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของเรื่องเงินเพื่อไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการทำงานได้มากขึ้นด้วยนะครับ
กรมโรงงานอุตสาหกรรมมีรายงานสถิติการส่งออกใบอนุญาตประกอบกิจการหรือว่ารงสี่ปีห้าเจ็ดนะครับที่ได้ออกรงสี่ทั้งที่ประกอบกิจการใหม่และขยายโรงงานไป ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า โรงงานคิดเป็นเงินลงทุนมากถึง หกแสนสองพัน ล้านบาทเพิ่มจากปีห้าหกที่มียอดรวม ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โรงงานมูลค่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทซึ่งคาดว่าโรงงานเหล่านี้จะใช้เวลาดำเนินการกว่าจะประกอบกิจการได้ในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้า ส่วนเดือนมกราคมปีนี้มียอดขอรองอสี่และออกให้แล้ว สามร้อยเก้าสิบสาม โรงงานเป็นการลงทุนกว่า สามหมื่นสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทครับ
ในด้านการจ้างงานจากการออกรงสี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อให้เกิดการจ้างงาน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จ้างงาน สองแสนสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คน ส่วนเดือนมกราคมปี ห้าแปด มีการจ้างงาน เก้าพันแปดร้อยสามสิบสอง คน นอกจากนี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมมีโครงการฝึกอบรมการใช้ประโยชน์จากกากของเสียตามหลัก สาม อาร์ เอส คือ reduce reuse แล้วก็ recycle นะคะ ซึ่งมีโรงงานเข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสอง โรงงาน ผ่านการตรวจประเมินแล้ว สิบเก้า โรงงาน ปีนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการอีก ห้าสิบเอ็ด รายค่ะ เพื่อรณรงค์ให้ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ